ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae ค่ะ คุณนะคะได้รับข้อความว่า วงล้อชีวิตค่ะนั่นหมายถึงว่าเรื่องของการงานหรือการกระทำกำลังไปในเส้นทางที่ถูกต้อง พบลู่ทางหรือช่องทางที่ดีอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานเกิดขึ้น หรือมีแนวทางอะไรบางอย่างเข้ามา เรียกได้ว่าดวงการงานมีการเคลื่อนที่มีการเดินทางติดต่อประสานงานมีความสำเร็จ การเงินก็เช่นกันค่ะ จะมีการพูดคุยเจรจาเรื่องการเงินหรือตกลงเรื่องการเงินใดๆแนวโน้มวันนี้มีความสำเร็จ หรือมีโชคจากการเดินทางเรียกได้ว่าดวงการงานการเงินเปิดทางไปในทิศทางที่มีความสำเร็จรออยู่ค่ะ ความรักคนมีคู่เป็นช่วงเวลาของการเดินทางพัฒนาความสัมพันธ์หรือปรับเปลี่ยนอารมณ์บางอย่างร่วมกัน เติมเต็มความสุขการที่ทางความรักมั่นคงเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนโสดใครบางคนกำลังเดินทางมาหามาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ และได้พบเจอใครบางคนที่ถูกอกถูกใจ ได้เปิดใจเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์ในวันนี้ค่ะ